ทองคำพักตัวรอดูความคืบหน้านโยบายทรัมป์จะลุยเก็บภาษีล็อต 2หรือจะทุบจีนอย่างหนักหรือไม่ gold spot ขยับอยู่แถว 3,000 ดอลลาร์ส่วนทองไทยอยู่แถว 50,000 บาทสวัสดีเพื่อนๆนักทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับวันนี้พุธที่ 9 เมษายนนะครับเรายังมีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันนะครับเมื่อวานนี้ราคาทองคำก็ยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบกว้างๆนะครับก่อนจะปิดตัวแดนบวกเพียงเล็กน้อยนะครับทำให้วันนี้ยังต้องจับตานะครับประทางเทคนิคก็ถือว่ายังไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่นักนะครับยังปิดเหนือ 3,000 ดอลลาร์ไม่ได้นะครับแต่ว่าเช้านี้ก็ขยับขึ้นมาเล็กน้อยนะครับต้องดูว่าจะสามารถยืนอยู่ได้หรือไม่นะครับก่อนเข้าสู่เนื้อหาวันนี้ต้องขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่ที่สนับสนุนการเงินของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องนะครับเริ่มจาก YLG Bullion International จำกัดบริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัดบริษัทออสซิลิสจำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัดบริษัท ชายนิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัดบริษัท TDC โก จำกัดบริษัทเล่งหงคอมมูนิตี้จำกัดเรามาเริ่มจากราคาทองคำไทยครับสมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกของวันเพิ่มขึ้นมา50บาทนะครับก่อนอีก1ชั่วโมงถัดมาจะประกาศลดลง50บาทนะครับทำให้ราคาขายออกทองคำแท่ง 96.5 ในเวลา 10.00 น.อยู่ที่ 49,550 บาทราคารับซื้ออยู่ที่ 49,450 บาทนะครับส่วนราคาทองรูปพรรณราคาขายออกอยู่ที่ 50,350 บาทราคารับซื้ออยู่ที่ 48,557 บาท48 สตางค์คำนวณจากเงินบาทที่ 34.84 บาทต่อดอลลาร์นะครับตอนนี้ทองไทยยังได้ค่าเงินบาทที่อ่อนค่ามาหนุนนะครับหลุด 34.50 ขึ้นมาก็จ่อแตะ 35 บาทไปแล้วนะครับต้องเกาะติดสถานการณ์เรื่องของนโยบายภาษีอย่างใกล้ชิดนะครับว่ารัฐบาลจะมีการแก้ไขปัญหาตรงนี้อย่างไรบ้างนะครับโดยผู้เซ็งเฮงมองว่าราคาทองคำในประเทศยังเผชิญกับแรงเทขายนะครับจึงอาจแบ่งขายทองไอออกมาก่อนนะครับแล้วก็ใช้กลยุทธ์เชิงรับรอเข้าซื้อสะสมที่ระดับ 48,650 บาทนะครับมีเป้าหมายทำกำไรที่ 49,550 บาทแล้วก็ตัดขาดทุนหากราคาหลุดระดับที่ 48,350 บาทลงไปนะครับเรามาดูภาพรวมการเคลื่อนไหวราคา gold spot วันนี้ราคายังอยู่ในช่วงของการพักตัวนะครับแต่ว่าเคลื่อนไหวผันผวนมากนะครับแล้วก็ไม่สามารถปิดตลาดเหนือ 3,000 ดอลลาร์ได้นะครับก่อนที่ช่วงเช้าวันนี้ราคาได้กลับขึ้นมาทดสอบแถว 3,110 ดอลลาร์อีกครั้งหนึ่งครับต้องมาดูว่าจะยืนไหวหรือไม่นะครับเพราะว่าคืนนี้เองจะมีการเริ่มใช้นโยบายภาษีตอบโต้กับคู่ค้านะครับของสหรัฐและก็รวมถึงจะใช้นโยบายเก็บภาษีจากจีนต้องมาดูว่าจะมีการผ่อนปลนหรือว่าอะไรหรือไม่อย่างไรนะครับการเคลื่อนไหวราคา gold spot เมื่อวานนี้ในช่วงต้นนะครับราคาก็มีแรงซื้อนะครับทองคำมีแรงซื้อในทางสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับจากความกังวลเรื่องของภาวะเศรษฐกิจถดถอยจากสงครามการค้าที่ดูเหมือนจะรุนแรงเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่ในช่วงท้ายเองก็มีแรงเทขายออกมานะครับทำให้ราคาทองคำปิดตลาดทรงตัวแล้วก็บวกขึ้นมาเล็กน้อยครับ1ดอลลาร์นะครับแม้ว่าประธานาธิบดีทรัมป์จะบังคับใช้มาตรการภาษีตอบโต้โดยจะเริ่มวันนี้ 9 เมษายนประมาณเที่ยงคืนนิดๆนะครับแล้วก็จะใช้ภาษีตอบโต้กับจีนอย่างรุนแรงนะครับโดยจะเก็บภาษีสินค้าเข้าจากจีนในอัตรา 104% นะครับโดยจะเริ่มวันพุธที่ 9 เมษายนเวลา 0.00 น.นะครับตามเวลาสหรัฐหรือว่าประมาณ 11 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทยนะครับนอกจากนั้นราคาทองคำยังได้รับแรงกดดันจาก bond yield ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับเนื่องจากพันธบัตรถูกแรงเทขายออกมาเพื่อถือเงินสดนะครับแล้วก็นักลงทุนโยกเงินสดไปเติม margin เช่นเดียวกับทองคำนะครับซึ่งการพุ่งขึ้นของ bond yield กดดันให้ราคาทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ไม่ให้ผลตอบแทนในรูปแบบของดอกเบี้ยด้วยนะครับเรามาดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศทางออสซิริสมองในทางเทคนิคว่าเมื่อไปมองกราฟรายสัปดาห์ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับขานี้กราฟรายวันก็อยู่ในช่วงของการพักตัวแล้วก็กราฟราย4ชั่วโมงเนี่ยได้แสดงสัญญาณเข้าสู่ขาลงแล้วนะครับหลังการเคลื่อนไหวตกต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยทั้งหลายนะครับทำให้สถานะฝั่ง sell เนี่ยยังได้เปรียบตลาดนะครับทางนี้ให้ระวังแนวรับแถว 2,950 ดอลลาร์นะครับหากหลุดลงไปเนี่ยราคาทองคำก็มีเสี่ยงที่จะลงแรงต่อนะครับมีเป้าหมายถัดไปบริเวณ 2,930 ถึง 2,900 ดอลลาร์นะครับทางนี้นักลงทุนระยะสั้นให้รอสัญญาณการกลับตัวก่อนเข้าซื้อเก็งกำไรนะครับหากราคาทองคำหลุด 2,980 ดอลลาร์แล้วก็เข้าใกล้แนวรับสำคัญเช่น 2,951 ดอลลาร์หรือว่าทองไทยอยู่แถวประมาณ 49,000 บาทนะครับมีจุดตัดขาดทุนที่ 2,950 ดอลลาร์หรือว่าทองไทยประมาณ 48,900 บาทส่วนเป้าหมายทางไว้อยู่ที่ 2,998 ดอลลาร์ถึง 3,022 ดอลลาร์นะครับหรือว่าทองไทยอยู่ที่ 49,450 ถึง 50,700 บาทนะครับส่วนนักลงทุนระยะยาวเองแนะนำว่าสะสมทองคำเมื่อราคาย่อตัวนะครับหากทองไทยลงต่ำกว่า 50,000 บาทนะครับถือเป็นโอกาสสะสมสำหรับการถือระยะยาวนะครับเพราะว่าทองคำยังมีศักยภาพในขาขึ้นภาพใหญ่นะครับจากความไม่แน่นอนของสงครามการค้านโยบายของรัฐบาลทรัมป์เงินเฟ้อที่อาจจะพุ่งสูงขึ้นในอนาคตนะครับจากต้นทุนราคาสินค้านำเข้าที่สูงขึ้นแล้วก็คาดว่าราคาอาจจะกลับทดสอบ 51,000 ถึง 55,000 ได้ภายใน 6-12 เดือนนะครับหากวิกฤตการสงครามการค้าเนี่ยมีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นนะครับด้าน YLG มองว่าราคาทองคำยังอยู่ในชุดดีดตัวนะครับแต่ระวังว่าอาจจะเป็นการดีดเพื่อลงปรับฐานต่อนะครับในระยะกลางนะครับโดยมีเป้าหมายชุดดีดตัวบริเวณ 3,023 ถึง 3,054 ดอลลาร์นะครับแล้วก็หากกลับไปหลุด 2,956 ดอลลาร์แสดงว่าชุดดีดจบแล้วนะครับแล้วก็ราคาจะลงต่อนะครับมีเป้าแนวรับถัดไปแถว 2,916 ถึง 2,885 ดอลลาร์นะครับสำหรับกลยุทธ์การลงทุนทาง YLG แนะนำว่าให้แบ่งขายนะครับหากราคาไม่ผ่าน 3,016 ถึง 3,023 ดอลลาร์หากผ่าน 3,023 ดอลลาร์ไปได้ให้ชะลอการขายไปที่ 3,030 ถึง 3,054 ดอลลาร์นะครับเข้าซื้อคืนหากราคาย่อไม่หลุด 2,970 ถึง 2,950 ดอลลาร์หากหลุด 2,950 ดอลลาร์ให้ชะลอการเข้าซื้อเพราะว่าราคาจะลงต่อเพื่อปรับฐานนะครับขณะที่ GCAP Gold มองว่าราคาทองคำยังเคลื่อนไหวในกรอบแคบนะครับใกล้ระดับต่ำสุดในรอบหลายสัปดาห์ที่ทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับท่ามกลางปัจจัยพื้นฐานที่หลากหลายนะครับสงครามการค้าขยายตัวและความกังวลเรื่องของเศรษฐกิจถดถอยนะครับส่งผลให้ตลาดหุ้นทั่วโลกถูกเทขายออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับและสถานการณ์ยังมีความปั่นป่วนและก็มีแนวโน้มว่าจะยืดเยื้อต่อไปนะครับเนื่องจากประเทศที่เศรษฐกิจหลักอื่นๆก็อาจจะมีการประกาศมาตรการตอบโต้สหรัฐเพิ่มเร็วๆนี้นะครับอย่างไรก็ตามคาดการณ์ว่าเฟดจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเริ่มมีมากขึ้นนะครับแล้วก็ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเริ่มอ่อนค่าลงก็เป็นแรงหนุนทองคำได้ในบางช่วงเวลานะครับทั้งนี้ทาง GCAP ให้กลยุทธ์การลงทุนว่าให้รอซื้อแถว 2,959 นะครับมีแนวรับที่ 2,959 2,952 แล้วก็ 2,946 ดอลลาร์มีจุด stop loss ที่ 2,945 ดอลลาร์นะครับแนวต้านอยู่ที่ 3,011 3,017 แล้วก็ 3,024 ดอลลาร์นะครับปิดท้ายกันที่เล่งหงคอมมูนิตี้ให้แนวรายวันที่ 2,921 แล้วก็ 2,960 ดอลลาร์นะครับส่วนแนวต้านรายวันอยู่ที่ 3,800 แล้วก็ 3,034 ดอลลาร์นี่คือข้อมูลที่ GoldAround ยิวมาฝากกันในคลิปแรกของวันนี้นะครับเป็นการสรุปภาพรวมการเคลื่อนไหวรวมถึงมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศนะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายพูดคุยเพิ่มเติมกับทางเทรดเดอร์ของทางอินเตอร์โกโกเทรดนะครับมาดูกันว่าสถานการณ์ตอนนี้เองราคาทองคำควรจะไปยังไงต่อดีนะครับโดยเฉพาะเรื่องของนโยบายภาษีของพันธบิทรัมป์นะครับที่จะเริ่มประกาศใช้ในคืนนี้จะส่งผลต่อราคาทองคำมากน้อยแค่ไหนเราจะวางแผนการลงทุนกันอย่างไรดีติดตามได้ในช่วงบ่ายนะครับช่วงนี้ก็ต้องลากันไปก่อนขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ